นี่มันเห็ดหยังน้อนี่ อุ้ย เผิ้งขาลายตัวพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ดาเข้าป่าเห็ดอีกแล้ว มากับหมู่พี่น้องจ๋า ป่าใกล้ๆ บ้าน มารถบัสกัน มาสองคนกับหมู่พี่น้องจ๋า ซุ่มซุ่มซุ่มก็ทางที่แม่ดาไปอีก เป็นตาออกอยู่พี่น้องจ๋า รถก็จอดหลายหลายคัน ไปลุ้นนำกันเนาะจ้า ว่าแม่ดาสิได้เห็ดหยังแน่มื้อนี้ นี่พี่น้อง ดินเปียกดีดี ดินซุ่ม ดินซุ่มดีคักพี่น้องจ๋า อุ้ย เจอแล้วพี่น้อง เห็ดอันนั้น เนี่ย เห็ดข้าวกี่ เอาไปตำป่นเนาะพี่น้อง ตำป่นตำแจ่ว ได้เห็ดหยังก็เอาพี่น้อง อันนี้บานแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งบานแล้ว นี่กำลังออกๆ นี่ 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 ดอกออกๆ กำลังขึ้นมึงเนี่ย นี่ เห็ดสีชมพู สิได้ลุ้นอยู่มั้งพี่น้องจ๋า สิได้ลุ้นอยู่จ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดไข่มุกออกแล้ว นี่มันเห็ดหยังน้อนี่ อุ้ย เผิ้งขาลายตัวพี่น้องจ๋า เผิ้งขาลายดอกไง ขาอวบอัน นี่พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดไข่มุกกำลังอ่อนๆ โอ้ย มันอ่อนๆ เลยนี่ เห็ดไข่มุก เบิ่งขาเพิ่น โอ้ย งาม เห็ดข้าวกี่ ขางามงามเพิ่นน่ะ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง เห็ดเข็มทองเนี่ยแซ่บ คือกันกับเห็ดเข็มทองแหละพี่น้อง นี่ เอาไปแกงร่วมกัน โอ้ย เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายดอกละเด้อพี่น้องจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดขี้ไก่เดือนแม่ดา ดอกงามๆ นี่ เอาไปแกง เอาไปแกงกินแซ่บๆ พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกฝรั่ง นี่แม่น สองดอกนี่ก็แม่น กำลังอ่อนๆ จังสิ แกงแซ่บคักนี่ เพิ่นบ่ทันบาน เพิ่นสิมีขาหุ้มคือกันกับเห็ดอันละโงกบ้านเฮาแหละพี่น้องจ๋านี่ กินได้กินทุกปีพี่น้องแซ่บ สีเหลืองทองนี่ แซ่บกว่าสีน้ำตาลแซ่บกว่าสีขาว สิคือกันกับเห็ดเข็มทองเลยเนี่ย พู้นหมู่ย่างอยู่พู้น ป๊าด ฮะ เฮีย ดอกนี้เป็นดอกใหญ่เพิ่น ว้ายเหรอ เพิ่นใหญ่นะ เพิ่นเฒ่าแล้ว เอาหรือบ่เอาดีเนาะ นี่ อันนี้ดอกอ้อๆ นี่เป็นไข่เพิ่น ไข่เห็ดละโงก มีดขุดเอา นี่ ไข่เห็ดละโงก นี่ก็แม่น อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งเนย ดอกงามๆ นี่ เผิ่งเนยกับแกงแซ่บเด้นี่ ป่าแม่พี่น้องเปียก ซุ่มซุ่มซุ่มก็ป่าที่แม่ด้าไปกับพ่อน้องไอด้ากับน้องไอด้า แห้งแห้ง แต่ว่าเห็ดออก เห็ดอีหยังก่อน เห็ดเผิ่งแม่มด เห็ดไตไก่ออก แต่อันนี้ซุ่มซุ่มบ่มีเห็ดออกพี่น้องเนาะ ซุ่มคักซุ่มแน่ ลื่นกันคัก แต่เห็ดอันนั้น เห็ดตายเบื่อเห็นหลายดอกอยู่ แล้วก็เห็ดอัน ข้าวกี่ เห็ดไข่มุก เออ ซุ่มคักซุ่มแน่ ที่จริงเห็ดเผิ้งเนยออกแล้วเด้เนี่ยทุกปี นั่นพ้อละดอกหนึ่งเลย พี่น้อง ดอกขี้ลายขี้ลายนี่ เอาพี่น้อง เอาไปตื่มกันแกง ไปแกงใส่เห็ดละโงกตื่มกัน ผึ้งเนย ป่าซุ่ม มันบ่มีเห็ดจ้ำ ย่างกายไปเลยติ อุ้ย งามคักเนาะ ได้เห็ดหยังมาแล้ว เออ เห็ดไข่มุกมาแล้ว ดอกงามส่ำเนาะ ยายทางนี้เนาะ โอ้ย ดอกงามคักแท้นี่แม่ เบิ่ง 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 มันสิแตกอะ เห็ดไข่มุกอ่อนอั่วรัวเลยนี่ ต้มใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็ไปซุปใส่บักพริกดิบอะเนี่ย คั่วบักพริกดิบหอมๆ หอมกระเทียมใส่หอมๆ ตำยั่วๆ ใส่กันแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวคุยเนาะพี่น้องจ๋า เออ แม่ดาสิแซ่บคัก เห็ดอันนี้มันจะอ่อนอั่วรัว อันนี้มันเห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ มันเห็ดอันละโงกบ่ โอ้ย บ่แม่นเด้นี่ นี่เห็ดสีชมพู มันก็เป็นสีแนวเนี่ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ แม่น เห็ดชมพูอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ เพิ่นเนี่ย นี่ ขาเพิ่นเห็นบ่ ขาเพิ่นจะเป็นออกสีชมพู เห็ดละโงก เห็ดเข็มทอง หรือเห็ดขี้ไก่เดือน บ้านแม่ดาเอิ้นเห็ดขี้ไก่เดือน อิหยังคือแตกเขิบมันเกิ่งอยู่นี่ โอ้ยเหรอ เห็ดเผิ้งอันนั้น เห็ดเผิ้งน้ำตาลใหญ่มึงเนี่ย มันแตกมันเฒ่าถิ่ม ว้าย โอ้ย สิได้ตำป่นอีหลีพี่น้องเอ้ย ดอกงามจ้ะมึง พี่ เออ โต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  เก็บไปเก็บมาสิได้ตำป่น พี่อีกดอกหนึ่ง กำลังโผล่หมกปุกเล่น นี่ ป๊าด เบิ่ง งามคักเบิ่ง ดอกนี้หังคัก เบิ่ง เห็ดข้าวจี่ เห็ดไข่มุก เห็ดขาสีชมพู เอิ้นได้หลายอย่าง เอาไปย่าง ตำแจ่วแซ่บแซ่บ พู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ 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 เอาได้อยู่นี่ นี่ เห็นว่าขาวโบ๊ะ พี่น้อง หม่องเดียวกัน ได้สามสี่ดอก มีแต่ดอกงามๆ เห็ดข้าวจี่ โอ้ ขาเพิ่นไหม เอานี่มันออก แล้วก็ลอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ดอกว่างหันเพิ่นเอาอันขาเพิ่นขาดออก บ่ต้อง อันฝรั่งเพิ่นบ่กินขา เพิ่นกินแต่ดอกมัน แต่มันอ่อนๆ แม่ดาก็กินเทิงดอกเทิงขา เอาไปต้มเปื่อยๆ แล้วก็ซุปพี่น้อง แซ่บคักเด้อ มันอ่อนอั่วรั่วดีพี่น้อง เห็ดอันนี้ แกงบ่แซ่บ เอาไปแกงบ่แซ่บ นอกจากสิตำป่นตำแจ่วนี่ ตำป่นตำแจ่วแซ่บคัก อั่วรั่วไปกับบักพริก พริกดิบพริกหยวกใส่น้ำจักหน่อยจ้ะ อ่อนอั่วรั่วเลยเป็นซุปเห็ดน่ะ กินกับผักแพว กินกับผักอันสะระแหน่ แซ่บคักแซ่บแน่ นี่ดอกนี้หังงามนี่ จั่งซี้นี่ อ่อนดีจังเนี่ย ดอกนี้อ่อนเทิงขา นี่ ขาแน่น ลอกง่ายง่ายเลยพี่น้องนี่ ขาวจูนพูน เบิ่งง่ายคัก เป็นสีชมพูโลด ให้มันเห็ดข้าวจี่ ป๊าด ดอกนี่มันงามคักแต่มันโผล่ขึ้น พู้นน่ะ โอ้โห โดนกินหรือเป็นอีหยัง แหว่งไป นี่ โอ้ ก้อนหิน นี่ นี่ อ่อนๆ เลยนี่ นี่ เออ ทาก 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 แย่งทากกิน แย่งทากกิน นี่ สองดอก ขาเพิ่น โอ้ย นี่จ้ะ มันอ่อน นี่อ่อนแท้ อ่อนแท้ อ่อนว่าเลยนี่ พี่น้องจ๋าเบิ่ง เนื้อเพิ่นนี่หวานละมุนขนาดนี้นี่ อากาศฮ้อนฮ้อนเลย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ว่ามันอยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้ย จังสิบ่เอาขาเอาออก นี่ ยำว่ามันเป็นเนื้อเลยแหละ ถ้าเพิ่นแน่นๆ อ่อนๆ จังซี่คือเนื้อ คือหยังไปเลยเด้พี่น้อง แซ่บ ปาดโธ่ มันเห็ดอีหยังนี่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเน่าถิ่ม โอ้ย เห็ดเผิ้งเนยดอกนี่มึงเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยมึง เน่าถิ่มแล้วจ้า พี่น้องเก็บไปเก็บมาพุ้นน่ะ ขาวจูนพูนเต็มกะต่าแล้ว ดอกได้บานๆ ก็สิไปฉาบเนยให้ลูกชายก็พอ ดอกตุ่มๆ แม่ก็สิเอาไปต้มซุป โอ้ย วินนำแดด แดดออกคักๆ แล้วก็ แดดบดหน้ามืดตึบเลย พี่น้องจ้า แม่ดาข้างใน โอ้ย ดินซุ่ม พู้นยาย กระเป๋าสีชมพู ย่างงอกๆ อยู่ พู้นน่ะ มา มา ลงมาทางพี้เหอะ โอ้ย ยามลมมาก็จะมาเย็นชื่นใจแท้นะ โอ้ย ดอกกระดิ่ง ดอก โอ้ มันดอกกระดิ่ง ดอกระฆัง โอ้ย แม่ดาก็ได้ ดอกระฆังพี่น้องเบิ่ง ดอกระฆังงามๆ เลยพุ้นน่ะ ชมวิวชมธรรมชาติไปละพี่น้องเอ้ย เริ่มหิวข้าวแล้ว ยายคือย่านลงมาแท้ ส่วนยายกินข้าวก็น่าหิวข้าว ห่อข้าวมากินพร้อมพี่น้องจ๋า ยายหิวข้าวก็กิน ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเล่น เลาะไป ว้าย พักกินข้าวก่อนพี่น้องจ้า หิวข้าวแล้ว ถ่ายายก่อน พู้น ยายมากินข้าวเถอะ หิวข้าวแล้ว กินข้าวแล้วจั่งเลาะลงไปหาใหม่อีก ตื่มกันอีก กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องจ้า ไปย่างต่ออีกจ้า เพื่อจะได้ตื่มกัน พุ้นน่ะ ดอกระฆังงามคักงามเนี่ย เออ นี่ ป๊าดโถ เบิ่ง เห็ดแม่มดป่านี่ เบิ่ง เห็ดผึ้งแม่มด เบิ่ง ดอกนี่แห้ง เห็นพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เบิ่ง เห็ดเผิ้งหวานเด้พี่น้อง เบิ่ง แห้งถิ่มจะรู้สันสาดเบิ่งเนี่ย โอ้ย เกิดใหม่จ้ะ นี่ สองดอกนี่ บาน ดอกบานมัน เห็ดข้าวจี่ สีชมพู อุ้ย ยังงาม อุ้ย ดอกงามงาม นี่ ดอกงามงามพี่น้อง ขาเพิ่น ดอกนี้เพิ่งดินขึ้น ยังอ่อนๆ ยังอ่อๆ อยู่ เฮ้ย งาม นี่อีก อุ้ย ส่ำนี่จั่งสิเอาไปฉาบ เอาไปฉาบเนยพี่น้อง เบิ่ง เฮ้ย มื้อนี้พาเก็บ <laughs> เห็ดไข่มุกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข้าวจี่ ยังดอกบานดอกตูม ป่านี่บ่มีเห็ด เห็ดบ่ทันออก พี่น้องจ้า เห็ดยังไม่ออก ป่าใกล้บ้าน ออกแต่ทางอื่น นี่จั่งซี้ จั่งซี้ขาเพิ่นอ่อนๆ เนี่ยได้เลยนี่ ถ้าดอกแก่ เอ้ย ถ้าดอกมันบานสิ เอาแต่ดอกมันไปฉาบเนย แซ่บคัก โอ้ย แดด แดดคัก แดดแน่ ยามแดดก็ได้ เอาจนว่าเหลี่ยมตา ฮะ เออ ออกไปทางนั้นแหละ ยายลัดลงไปสระอโนดาตแหละ โอเค เดี๋ยวตามไป ฝรั่ง พ่อฝรั่งเพิ่นก็เก็บเอา เพิ่นก็เอาแต่ดอกบานๆ มันนะพี่น้อง อันนี้ ดอกตูมนี่มันนี่งามปานใดเพิ่นก็บ่เก็บเอา เพิ่นเอาดอกจั่งซี้ไปฉาบใส่เนยกิน ฝรั่งเอาตัด เอาแต่ดอก แต่ดอกนี่ตัดจั่งซี้เลยเพิ่นนี่ นี่ อุ้ย มันอ่อนคักเด้พี่น้อง มันอ่อนอ้วนรั่ว โอ้ย ถ้าเละ ไอ้ ถ้ามันเป็นดอกอันบานคักปานนี้ ถ้ามันฉาบน้ำมันบ่ได้ก็ไปต้มซุป แซ่บคือเก่าพี่น้อง เห็ดออกใหม่มันแซ่บ เห็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็ดออกใหม่ ออกใหม่ออกเก่าก็แซ่บคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกินเห็ดก็ได้ ว้าย ไปต่อจ้า สระอโนดาต โอ้ ปีนี้เขาปล่อยน้ำใส่เนาะ พุ้นน่ะ สระอโนดาต ตั้งชื่อเอาเองเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ถ้ามันเห็ดออกนำหมู่นี้นี่จะโผล่หมกกุกมีกิกอยู่เด้เนี่ย พุ้นน่ะ แม่นเบิดเนี่ย เป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเนี่ย สระอโนดาต พากันมาจอด เอ้ย พากันมาจอด เอามาหยุด มาจอด <laughs> มาหยุดถ่ายรูปกันพี่น้อง คักหลาย สองยาย สองคนกับยาย มีหม่องถ่ายรูป พร้อมพากันถ่ายรูปจนว่าวินแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่ได้ก็พากันเลาะเล่นไปซั่นล่ะ พุ้นน่ะ มีสะพานน้อยไต่ไปถ่ายรูป <laughs> คักบ่ งามบ่
มีพวก
แต่ว่าหันกับพ้อดอกเดียว โบ้น่ะ โอ้ย เนาะ มันเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยดิ อันนี้เดี๋ยวนี้เป็นจังซี่แล้ว เบิ่ง พี่น้อง เอาไปแกงร่วมกัน ร่วมกันกับเห็ดอันนี้ ขาเพิ่นดีๆ นี่ แล้วพ้อเห็ดอีหยังนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งอันนั้นนะ เผิ้งเกาลัดอีหลียาย ดอกงามงาม ไป พ้อเห็ดหน้ากอ เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ โอ้ย เพิ่นทากเพิ่นอยากกิน อ่อนอ่อนออกออกงามงามมึงเนี่ย เห็ดหน้าแหล่ดอกบักอย่างงามเลย พี่น้อง แม่ดาพ้อเห็ดคันห่ม เบิ่ง อย่างงามเลย แม่ดาจะเอาไปฉาบเนย เบิ่ง เห็ดคันห่ม เห็ดนกขุ่ม ดอกอย่างงาม ป๊าด พี่น้องจ้า แม่ดาเก็บไปเก็บมาก็ได้เต็มกะต่าน้อยอยู่พี่น้อง เบิ่ง เห็ดบ่ทันออกพี่น้องจ้า เฮาก็สิเริ่มออกป่านี่ แต่ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง วันนี้ก็ได้เวลาสิกลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องจ้า กลับมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้อง วันนี้แม่ดาก็เอาดอกเห็ด เห็ดไข่มุก ดอกที่มันบานๆ แม่ดาก็สิเอามาฉาบ ฉาบใส่กระทะ แล้วก็ใส่เนย แล้วก็ใส่เม็ดผักชีนะพี่น้อง หอมๆ แม่ดาเอิ้นเองนี่แหละพี่น้อง เม็ดผักชี หอมหอมพี่น้อง ใส่เนยจักหน่อย แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย ให้พ่อกับลูกพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้เห็ดคันลมมาดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่พี่น้อง นี่ แม่ดาก็สิเอามาฉาบคือกัน พ่อกับลูกมักมักกิน แต่แม่ดาบ่ชอบกินปานใดดอก อันนี้เฮาก็สิโรยเม็ดผักชีหอมๆ ลงไป แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย แล้วก็เอาเนยลงฉาบให้เหลืองให้หอมจนสุกแหละพี่น้อง สุกแล้วเฮาก็เอามากิน มันก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แม่ดาซิมเบิ่งก็ได้ แต่ว่าแม่ดาก็บ่แซ่บส่ำเอาไปซุป เอาไปตำแจ่วเนาะพี่น้องจ๋า สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ คือเนื้อไก่นี่เด้พี่น้อง นุ่มๆ แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ดาก็สิไปเอาเห็ดของแม่ดารวมกันเบิด ว่าสิแกง บ่ได้แกงดอกพี่น้อง สิไปต้มซุป ต้มซุปแซ่บๆ กับผัก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ซุปเห็ดแม่ดากับข้าวฮ้อนๆ นะพี่น้อง ผักกับผักอยู่ระเบียงคือเก่าแหละพี่น้องจ๋า ผักงามงาม ผักก็ได้ ซุปเห็ดพี่น้อง ที่แรกว่าสิแกง บ่ได้แกงดอกพี่น้อง เอามาต้มรวมกันเละๆ แล้วก็ซุปใส่บักเขือจักหน่อย แล้วก็ใส่ปลาทูน่าลงไป โอ้ย พี่น้อง แซ่บ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้าเอาเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักอันนี้ก็เป็นผักแพวกับผักไอ้สะระแหน่ ผักสลัดอยู่ระเบียงเข้ากันดีคักพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ มาแซ่บๆ นำแม่ดาเด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง ยังฮ้อนยังแดดจ้าอยู่เลย คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามและสนับสนุนช่องแม่ดา CHANNEL ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so.